ขายพวกนี้มันขายดีมากเลย
เสียโจ้นะครับนี่
เนี่ยลำโพงบลูทูธเนี่ย
เสียโจ้เป็นญาติกับเสียชัดหนอกกล้วยหรือเปล่า
อ่า โคตรเลยก็หอมหวานมันแต่อร่อยอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็โคตรหวานมันเลยนะ
สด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 
ตอนที่เขาขายตอนที่เขาทำก็ไม่ขายเขาไม่ถ่าย
สดสดเลยน้ำส้มน้ำส้มก็ผสมน้ำผึ้งน้ำส้ม
เนี่ยร้านเสียโจ้นะครับ
น้ำส้มก็หัวส้มด้วย ผสมน้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งเดือนห้าแท้
แล้ว <laughs> น้ำผึ้งมาจากภูเขาใหญ่เลยเหรอ
มาจากมาจากเอ่ออะไรนะไอ้แม่ฮ่องสอนน้ำผึ้งแม่ฮ่องสอน
<laughs> น้ำผึ้งนะ
แท้ น้ำผึ้งแม่ฮ่องสอนเดือนห้าแท้
อืม
รับประกันคุณภาพ นี่สดๆเลยแกะมาสดทุกวันเลยเนี่ยข้าวโพดแกะสดทุกวัน
อืมร้านเสียโจ้นะครับขายของทุกอย่างนะครับ
โจ้ ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างมีหลายอย่างมีข้าวโพดก็มีน้ำส้มก็มี มาแล้ว วันนี้ไม่มีทีวี ไม่ได้ขายทีวีแล้วตอนตอนเนี้ยขายนี่ไฟฉายคาดหัวเลยขายดี
ดี ขาย ขายหมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม
หมดเกลี้ยงเลยวันนี้เพิ่งลงมาใหม่เพิ่งลงมาใหม่หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยคาดหัวเนี่ยขายดีนะ
อืม
แล้วก็ลำโพงบลูทูธเนี่ยขายดีของขาดตอนนี้ของขาดลำโพงบลูทูธนี่ขายดี
โอ้ ทีวีขายหมดเกลี้ยงเลยนะทีวี
หมดเกลี้ยงเลยใช่
อ่า
บลูทูธขายดีเนี่ย
ไม่เจอกันนานนะครับนี่
ใช่ไม่เจอกันนานทีวีตอนนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ขายแล้วทีวีมันหนักเรายกไม่ไหว อายุเราเยอะขึ้นแล้ว
เหรอ
save ตัวเอง
มันเครื่องใหญ่นะ
ใช่เครื่องมันใหญ่แต่ตอนนี้เราขายพวกนี้มันขายดีมากเลยเนี่ย
เอามายาก เสี่ยโจ้นะครับนี่
เนี่ยลำโพงบลูทูธเนี่ย
เสี่ยโจ้เป็นญาติกับเสี่ยชัดหนอกกล้วยหรือเปล่า
อ่า <laughs> เสียชัดเสียชัดนะ ลองเนี่ยลองโปรโมทให้หน่อยตรงนี้ขายดีขายดีสินค้าที่ขายดีดีอ่ะคืออย่างนี้นี่เดี๋ยวบอกให้
นะนะขายดีนะ อยู่นี่ตลาดนี่นะมามาทุกวันอะไร
คอมเพล็กคอมเพล็กทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์อยู่ท้ายท้ายท้ายตลาดเลยด้านท้าย
อืม แต่แถวนี้นะโซนนี้นะ
ครับด้านท้ายตลาด
อืม
ด้านท้ายตลาดนู่นเลยแต่นี้วันนี้วันนี้ฝนตกแล้วมันเละเราก็เลยเข้ามาข้างใน
ไฟฉายฮะ นะธรรมดาอยู่ฝั่งโซนนู้นเหรอ
แต่ปกติ โซนท้ายครับโซนท้ายท้ายตลาดเลยครับมาเลือกอะไรมีบลูทูธมีปลั๊กไฟก็มี
อืม
ปลั๊กไฟกันน้ำ นั่นเราเอ่อไอไฟโซลาร์เซลล์ก็มีครับ ลำโพงบลูทูธมีครับ
ล็อกนี้แผงเท่าไหร่
ล็อกละ หนึ่งร้อย
ฮะ
สองล็อกก็สองร้อยที่สองล็อก
อันเหรอ
ล็อกมันสามเมตรอ่ะ